มาถึงประเด็นดราม่านางเอก F4 Thailand ทำไมต้องคนนี้ คือ F4 อ่ะมีมาตั้ง 7 เวอร์ชันแล้ว ซึ่งเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ 8 ที่เป็น F4 Thailand ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ประสบความสำเร็จกันทุกเวอร์ชันเลย ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไต้หวัน เวอร์ชันญี่ปุ่น เวอร์ชันจีน หรือว่าเวอร์ชันอเมริกา เวอร์ชันอินเดีย มาถึง F4 Thailand นั้นค่อนข้างที่จะมีประเด็นดราม่าร้อนแรงกันเลยทีเดียว เนื่องจากว่าค่อนข้างที่จะเป็นซีรีส์ที่มีเนื้อหาในการเหยียด ซึ่งตรงกับสถานการณ์ณปัจจุบันของเมืองไทย ค่อนข้างที่จะเยอะก็เลยเกิดกระแสต่อต้านเป็นแฮชแท็กขึ้น ติดเทรนด์ Twitter เลยว่าได้ในการแบน F4 Thailand ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ความจริงแล้วเรื่องนี้คือ F4 อ่ะเป็นต้นฉบับมาจากการ์ตูนญี่ปุ่นนะ เรื่อง Hana Yori Dango ของโยโกะคามิโอ ชื่อไทยก็คือสาวแกร่งแรงเกินร้อน เอาจริงๆเหอะก่อนหน้านี้เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะมีประเด็นร้อนแรงกันมากเลย จนเกิดเป็นแฮชแท็กใน Twitter ในการต่อต้านแล้วก็แบน F4 Thailand ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย อ่ะ ย้อนกลับมาถึงเรื่องทำไมนางเอก F4 Thailand จะต้องเป็นคนนี้ ตูต้นตะวัน น้องสาวของต้นหนเรียกได้ว่าหน้าตาถอดแบบพี่ชายมาเต็มๆเลยทีเดียว ทางด้านประวัติส่วนตัวโปรไฟล์สาวน้อยหน้าใสคนนี้ก็ไม่ธรรมดา เป็นนิสิตจากรั้วจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเราไปส่องประวัติของสาวน้อยหน้าใสคนนี้ ตูมีชื่อจริงว่าต้นตะวันตันติเวชกุล เกิดเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2543 พี่ชายก็คือตนต้นหนตันติเวชกุล จบการศึกษาจากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตอนนี้เป็นนักศึกษาคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าหน้าของเธอนั้นคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ก็นั่นก็เพราะว่าเธอเป็นน้องสาวของแท้ๆของ ตนต้นหนนักแสดงนักร้องวัยรุ่นที่มีผลงานมากมาย ซึ่งใบหน้าของทั้งคู่นั้นเรียกได้ว่าถอดแบบกันออกมาเป๊ะๆๆๆเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เธอได้เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลของโรงเรียนด้วย รวมถึงร่วมกิจกรรมของโรงเรียนมากมายอย่างเช่น เป็นเชียร์ลีดเดอร์ในงานโรงเรียนสาธิตสามัคคี แล้วก็ตอนนี้ตูก็สามารถสอบเข้าคณะทันตะได้เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ก็ได้รับบทเป็นกอย่าในเรื่องของ F4 Thailand กันด้วยซึ่งถ้าเกิดเราไปส่องใน IG ของน้องจะเห็นได้ว่าตูต้นตะวันนั้นมีใบหน้าที่ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์จริงๆ ควรแล้วที่จะได้รับบทเป็น กอย่าอ่ะ มาส่องกัน มาส่องถึงนางเอกของ F4 ที่ผ่านมาเวอร์ชั่นไต้หวัน นะคะ นี่เห็นไหม ก็จะโทนหน้าคือด้วยความที่เรื่องนี้ คาแรคเตอร์ของนางเอกอ่ะจะต้องเป็นสาวแกร่ง แล้วก็จริงๆแล้วคาแรคเตอร์ของนางเอกเรื่องนี้นะจะเป็นโทนหน้าที่มีเอกลักษณ์ แต่ว่าไม่ใช่คนที่โดดเด่น แต่ดันไปเป็นหนึ่งในคนที่สะดุดตาหนุ่มๆ F4 ที่สุดคือโดนแกล้งโดนแกล้งไปโดนแกล้งมาจนรักอ่ะ จนเป็นคนเดียวที่สามารถคว้าหัวใจของเต้าหมิงซื่อได้นั่นเอง นางเอกกอย่าของเราหรือว่าในบทซันชัยนั่นเองนะคะนี่เวอร์ชันจีนค่ะจะเห็นได้ว่าก็จะเป็นเอกลักษณ์นะคะแล้วก็เราว่าน้องค่อนข้างที่จะตรงคาแรคเตอร์นะนี่ ก็น่ารักไปอีกแบบนะคะยังไงก็เป็นอีกซีรีส์เรื่องหนึ่งที่คอยจับตามองกันเลยทีเดียวในปี 2021 นี้เดี๋ยวเราจะเอามา spoil กัน งานนี้มี spoil แน่นอนนะคะเรามาดูเวอร์ชั่นของ Thailand กันเราต้องได้ spoil ไปแน่ๆถึงแม้ว่าจะดูมา 7 เวอร์ชั่นแล้วก็ตามนะคะ ยังเป็นซีรีส์ที่ยังคงรอคอยสำหรับ F4 Thailand